ก็สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Build a Boat กันนะครับ นี่ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำบั๊กบินได้นะ แล้วก็จะวางบล็อกไม้อย่างนี้ เป็นรูป บวก จากนั้นเราก็จะทำการ เอาบล็อก เหมือนกับมอเตอร์มานะครับผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่าผมเรียกมันว่าบล็อกมอเตอร์ ทำให้มันตั้งตรงแบบนี้นะ แล้วก็ไปยืนตรงกลางนะทุกคนต้องไปยืนตรงกลางมันนะ นี่ เสร็จปุ๊บก็เอาบล็อกกาวนะ นี่บล็อกกาวนี้มาปิดตรงข้างหน้าอย่างนี้สองอัน แล้วก็ไปได้เลยในการกดกระโดดแล้วก็เดินหน้านะมันก็จะบินได้ นี่บินได้แบบนี้เลย และนี่คือ อันนี้มันอาจจะช้าไปหน่อยนะผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่า ของผมมันเร็วมากเลยโอ้ มีใครเอารถบรรทุกมาไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวลอง ดู save ที่ save ไปก่อน นี่อันนี้ของผม แล้วจะอัปเดตให้มันแรงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้เพื่อนอย่า <coughs> อย่ามาสิ ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้มีเพื่อนมานะ ปึ้งปึ้ง นี่ของผมมันเร็วมากเลย ก็อาจจะลองวางเหมือนผมดูก็ได้นะ แล้วก็อาจจะลองปรับโอ้โหแมปไม่โหลดเลย อาจจะลองปรับดูนะ โอ้นี่โอ้เกิน ไปไกลเกินนะ แล้วก็ไปเอากล่องสมบัติได้แบบง่ายดาย30 วินาทีได้ซ้ำถ้าไปแบบไม่ชนอะไรเลยนะ หรือบางครั้งอาจจะน้อยกว่า30 วิได้ครั้งด้วยซ้ำ นี่ก็ลงไปเลย มันก็จะลงมาอย่างนี้ลงไปลงไปลงไปสิ นี่มันจะลงยากหน่อยนะทุกคน ต้องบังคับให้ลง ต้องบังคับ นี่ เสร็จแล้วก็เปิดเลย เราเปิดกล่องมันมาแล้วนะ เราจะได้บล็อกสลามมา โอเค นี่ได้เงิน ได้เงิน ได้เงินไม่ค่อยเยอะนะ เพราะแมปมันบั๊กนะทุกคน ผมก็จะซื้อของบางอย่าง โอ้ นี่น่าซื้อมากเลยอะ โอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปซื้อนั้นดีกว่า นี่เดี๋ยวผมก็จะบินไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าใครไม่อยากดูตรงนี้ก็เลื่อนผ่านไปได้นะ ว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไปแบบรวดเร็วทันใจ โอ้ ไม่นะ ไม่นะ เออ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแบบที่สองนะ นี่แบบที่สอง นี่ซับซ้อนนะ ซับซ้อนกว่าเดิม คือให้ทำแบบนี้นะ วางบล็อกแล้วก็ต้องมากด Enter ด้วยนะ อันนี้ไม่ต้องกดนะ ตั้งแต่บล็อกเนี้ย พวกเนี้ยไม่ต้องกด แต่ว่าบล็อกข้างบนเนี่ยกดนะ ข้างล่างก็กด มันก็จะได้แบบนั้นขึ้นมา ออกมา ใครทำไม่ได้ก็อาจจะไปดูที่ YouTube ของคนอื่นก็ได้นะ ว่าอาจจะมีสูตรแบบนี้อยู่ โอเค ก็วิธีก็คือไปนั่งบนเก้าอี้แล้วก็ลบเก้าอี้ออกนะ หลังจากนั้นให้เราหาเก้าอี้ เก้าอี้อันเดิมนะ แล้วก็เอามาวางไว้ที่หัว ไม่ใช่นี่ นี่ เอาวางไว้ที่หัวแบบนี้ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ลบไอ้แท่งข้างบนแล้วก็แท่งข้างล่างออก แล้วเสร็จแล้ว นี่ ก็บินได้เหมือนกัน ไม่นะผมจะให้รับฟิสิกส์แล้ว นี่แต่ว่าอันนี้มันจะ บังคับยากอยู่นะเพราะว่าแบบแรกดีกว่า โอ้ นี่นะเราก็จะได้ไป แบบง่ายๆ ก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะ เราก็จะได้ตังค์แบบเยอะๆเลย ใครจะทำให้เพื่อนก็ทำไม่ได้นะ ทำก็คืออันนี้จะวางเบาะไว้ข้างๆไม่ได้นะต้องทำอีกอันหนึ่ง ถ้าจะทำให้เพื่อนนะ โอ้ เออทำไมมันได้เงินเยอะอยู่นะ นี่ผมจะซื้อนี้ได้แล้ว นี่ได้แล้ว ต่อไปที่ผมจะซื้อก็คือ 76 นะ ผมไม่รู้ว่ามันวางบนหัวได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ โอ้ได้โอ้โห บินได้ไกลมากๆแล้วกลับมาทำไมเนี่ย โอ้ยเบรกอีกแล้ว นี่ครับ ยา นี่ครับแบบเหมาะว่าที่ทำ ปล่อยยาน สละยาน วันนี้ไม่น่าใช่แฮกหรอก ใช่ไหม โอ้ ดีใช้แฮก คน ใช้แฮกนะ ชอบเลยพวกใช้แฮกนี่นะ อันนี้ก็คือใช้บั๊กได้ แต่ไม่ค่อยอยากให้ใช้แฮก ก็เดี๋ยวจะแบนเลยนะ ชีตติ้ง เพแล้ว โอเค โอ้ โอ้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกัน